속보입니다. 소리 괴물의 공격으로 목소리를 잃은 산타가 치료 를 앞두고 대리 산타를 고용했다고 합니다.
อืม
특별 채용된 대리 산타가 전 세계 어린이들에게 기쁨을 줄 수 있을지 귀추가 주목됩니다.
อ่ะ มี teaser
준비하자. 응? 뭘, 뭘 또. 아,
สภาพแบบจะนอน นับเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์
It's Christmas Eve.
밤새 내린 눈은 잠깐만 예뻐. 낭만은 개뿔. 눈치 없는 차들 때문에 금방 새까매진 것 봐. 걷기도 빡세 넌 바쁘단 개뿔. 무릎까지 다 젖은 바지 좀 걷다가 너 자빠짐. 특별한 날 특별하 게 변질됐지 별일 없지.
โอ้
딩글딩글 딩글 다 눈덩이만 부었지. 어제만
เอ้ยน่ารัก
사람은 멀쩡할란다. 아따가 불어 칼바 람에 뼈 칭
มีความใส่ฟิลเตอร์ เอ้ย ชุด
떨리는 목소리 컬 러 푸 른 무슨 불안해 안 보여 랩하다 콜록콜록콜록 기침.
ชุดของลีโนนี่
Jack Frost coming for you. Run run 뼈까지 시리게 하는 holiday.
<laughs>
특별한
ลีโนเป็นแมว
왜 그렇게 기다렸는지 Christmas EveL.
โอ้โหน้องอินหล่อมาก
Merry Christmas.
Jingle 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 all the way. You got me spinning 빙글빙글빙글 돌겠네. 빙판 위 Christmas. 슬슬 우랑탕탕 I don't need no presents cause you're Xmas.
주위만 거세져 장작 대신에 같한다. 미끄런 게 더 귀찮은 더 막 Thank you 다 겨울아.
โอ้โห หล่อมาก
입김이 나오고 빨개진 코 겹겹이 껴입은 옷만 덮 고 뭐가 부끄러 워
โอ้ยหล่อโอ้โห ฮัดจิ้ว โอ้แก้มแดงหนาว
귀가가 부록 빨개졌네.
보시하시는 모습 눈에 김 피웠다.
เอ้ยเหมือนตอน trailer
나는 퀄리티 굿패스.
เดี๋ยวก่อน
피해가 피해가 폭설 맞아 패딩을 짜내면 노리트 추우면 춥다고 붙는 쟤네 때문에 눈꼴도 연락은 한 통 안 오 고 대뜸 이벤트 문자만 오네 다 미워.
โอ้ยชามินหล่อมาก
Jack Frost coming for you. Run run 끝까지 시리게 하는 holiday.
ซึงมินยังคง keep ความจิ้มตาตุ๊กตา
Silence 특별한 거 하나 없는데 왜 그렇게 기다렸는지 Christmas EveL.
Merry Christmas.
Jingle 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 all the way. You got me spinning 빙글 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 돌겠네. 빙판 with Christmas. 슬슬 우랑탕탕 I don't need no presents cause you're Xmas.
เอ้ยเมื่อกี้ตาพี่ชา
같이 발굴
เออพี่ชาแต่งตามแบบอ้าว
올라가 자유로워 현시작한 Christmas Eve.
ซานตาคลอสที่ไหนอะอืมเอาโดนจับได้
하나, 둘, 셋.
เฮ้ยโหน้องเล็กเท่มาก
특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어 그림자들이
สุลีโนปะ
Let me sing a Christmas song.
ภาษาอะไรอะ
It's Christmas Eve.
โหน้องลิก เออคริสต์มาสอ่ะซานต้าส่งข้อความมาปะทำไมโดนเรียกไปใช้งานอีกแล้วเหรออ๋อ ก็แบบ คือซานต้าคลอสตอนแรกก็ส่งข้อความมา เออที่พี่ชายบอกเตรียมตัวครั้งแรกก็คือแบบว่าไปทำไปส่งของขวัญให้หน่อย ตัวเองทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย อันนี้คือพอส่งของขวัญเสร็จปุ๊บกำลังแบบแยกย้าย ไม่เสร็จก็มาอีกแบบว่าไปทำงานให้หน่อย พี่ชายก็แบบอ่ะเตรียมตัวกันอีกแล้วล่ะ <laughs> แบบนี้ปะรู้สึกว่าใน เอ็ม วี จะใส่อะไรมาเยอะมากมากเลยเว้ยมันเลยแบบต้องดูละเอียดต้องดูซ้ำแบบหลายๆรอบอะแล้วก็อยากอ่านความหมายด้วยก็ดูซ้ำกันเลยค่ะ
소리 괴물이 공격으로 목소리를 잃은 산타가
ก็คือ มีการว่าจ้างซานตาคลอสคนใหม่แทนซานตาคลอสคนเก่าที่แบบโดนขโมยเสียงไป
치 료를 앞 두고 대리 산타를 고용 했다고 합 니다. 특 별 채용 된 대리 산 타 가 전 세계 어린이들 에게 기쁨을 줄 수 있을지 귀추가 주목됩니다.
ซึ่ง Stray Kids เนี่ยก็คือเป็นซานตาคลอสใช่ปะ
준비하자. 응?
จุ๊บแย่จ้ะ
뭘, 뭘 또. 아,
สภาพแบบผมอยากนอน เปิดวาร์ปจ้า แล้วร้านเนี้ยเข้าได้เฉพาะ member ด้วยนะ
It's Christmas Eve.
밤새 내린 눈은 잠깐만 예뻐.
เอ้ย เพิ่งเห็น ชุดนี้ ชุดของ ชุดของ ชุดของน้องหลีกปะ ใช่ไหม หรือชุดของใครใช่แต่มันคือชุด Thunderous ล่าสุดอะ
예뻐. 낭만은 개뿔. 눈치 없는 차들 때문에 금방 새까매진 것 봐. 걷 기도 빡 세 넌 바쁘단 개보이.
โอ้อย่างเท่อะ
무릎까지 다 젖은 바 지 좀 걷다가 너 자 빠.
อย่าแย่งกัน นี่นี่แล้ว โอ้เวลาหยุดเป๊ะมาก หยุดหมายถึงฉันเนี่ยกด stop เป๊ะมาก เวลาหยุดที่สองทุ่มหนึ่งนาทีศูนย์ยี่สิบศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งวันเกิดสเตย์ปะวันที่หนึ่งสิงหา ใช่ไหมวันที่หนึ่งสิงหาวันเกิดสเตย์โอ้
특별한 날 특별하게 변질됐지 별일 없지.
딩글딩글 딩글 다 눈덩이 만
โอ้ยชอบเสียงซึงมินอะ
어제만 듣는 사람은 멀쩡할란다.
ทวิตเตอร์นี่ต้องออกมาให้เล่นนะ นี่ชุดด้านหลังก็เป็นชุดเรโนตอน
떨리는 목소리 컬러풀은 무 슨 풀 하나 안 보여.
ตอนเมนู
랩하다 콜록콜록콜록 기침
แป๊บหนึ่งนะ ไม่ทันมัวแต่ดูชุดเรโนอยู่
아따가 불어 칼바람에 뼈 칭칭 떨리는 목소리 컬러풀은 무슨 풀 하나 안 보여.
บัก colorful rabbit
랩하 다 콜록 콜록콜록 기침
โอ้เสียงเรโนดีมากลีโนเป็นแมว หนาวจนกระดูกสั่นใช่ไหม หนาวสั่นยันกระดูก เสียงจะมีอารมณ์พิเศษด้วย เออ น้องอินหล่อมาก เดี๋ยว อู้หล่อมาก เอเวลการ์ด มีการ์ด member ด้วย
Merry Christmas. Jingle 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 all the way. You got me spinning 빙글빙글 빙글 돌겠 네.
โอ้น้องลิโคตรเท่อะโอ้โหเสียงแบบ
빙판 위 Christmas. 아슬아슬 우랑탕탕 I don't need no presents close to your Xmas.
주위만 거세져 장작 대신 에 가 탄 다.
โอ้ยชอบ beat จัง
미끄런 게 더 괜찮은 더 much.
แป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง คือตอนดูครั้งแรกอะมัวแต่โฟกัสว่าแบบน้องอินหล่อมาก น้องอินแรป โอ้แล้วน้องอินหล่อมากแล้วแบบน้องอินแรปน้องอินได้แรปคือแบบโอ้ยยังจงอินเก่งมาก
주위만 거세져 장작 대신에 가 탄다. 미끄런 게 더 괜찮 은 더 much.
โอ้น้องอินหล่อมาก
Thank you 다 거울아.
입김이 나오고 빨개진 코 겹 겹 이 껴입은 것만 덥 고 뭐가 부 끌었어 에이 귀 따갑도록 빨개졌네.
เออจมูกแดงแจ๋โอ้หนาวหนาว อันนี้อันนี้ตลกอ่ะคืออันเนี้ยล้อมาจากไอ้นั้นอะ trailer Thunderous อะที่แบบ ที่พวกนางเดินก็ตำแหน่งนี้เออก็มันล้อกันแหละจาก Thunderous ไงที่แบบพวกนางเดินมาแล้วตอนท่า close up ฮยอนจินอะ sound จะเปลี่ยนแล้วแบบว่าได้แบบโอ้โหดูดีคนเดียวเลยแหละที่ชางบินโวยวายอะว่าแบบเฮ้ยทำไมเจ้านี่แบบ บี จี เอ็ม ไม่เหมือนชาวบ้านอะ พอมารอบนี้ก็คือไม่ได้นางไม่เหมือนอีกแล้วใช่ไหมฮยอนจินโอ้โหได้แบบหล่อเหลาอีกแล้วชางบินก็คือมาแย่งกันค่ะฉันจะแย่งซีนรอบนี้ฉันจะไม่ยอม
에이 귀 따갑도록 빨개졌네.
보시하시는 무슨 눈에 김 꼈다. 나는 quality good filter. Oh 피해가 피해가 폭설 맞아 패딩을 짜내면 no return. 추우면 춥다고 붙는 쟤네 때문에 눈꼴도 연락은 안 통 안 오고 대 뜸 이벤
ฮะ เอาใหม่สิ
Oh 피해가 피해가 폭설 맞아 패딩을 짜내면 no return. 추우면 춥다고 붙는 쟤네 때문 에 눈 꼴도
อ่ะดูแค่ เอ็มวีพออันนี้โอ๊ย ไม่ต้องดูสามรอบอ่ะ
연락은 안 통 안 오고 대뜸 이벤트 문자만 오네 다 미워. Jack Frost coming for you. Run run 끝까지 신이 하는 holiday.
ซึ่งนี่คือคลิปคอนเซปต์การปิ้งปลาตุ๊กตา
왜 그렇게 기다렸는지 Christmas EveL.
ไม่อ่านแล้วเนื้อเพลงขอดู เอ็ม วี ก่อน
Jingle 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 all the way. You got me spinning 빙글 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 돌 겠 네.
คนส่ง Stray Kids วุ่นวายมากค่ะ
빙 판 위 Christmas. 아슬 아슬 우랑탕탕 I don't need no presents close to your Xmas. 살금살금
มิติใหม่ซานตาคลอสออกมาจาก
같이 발 위로
ซิงล้างจาน
올라가
เอาเอาของหล่นหมด
시작할 Christmas Eve.
안녕
하나 둘 셋. 안녕하세요, Stray kids입니다. 혹시 아니?
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.
แป๊บ จะดูทีละรูป โอ้ย ตอนแบบปาตรงปาร์ตี้ โอ้ยน้อง Feliz Navidad เนี่ยรู้สึกเมื่อกี้นั่งหาอยู่ คือมันเป็นแบบ Merry Christmas ภาษาสเปน ใช่ ใช่ไหมไหนอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ ใช่ Feliz Navidad เออ ขออภัยกับการออกเสียงมันคือ Merry Christmas ภาษาสเปน คำว่า Feliz เนี่ย F E L I Z อะว่า Feliz มันแปลว่าความสุข <gasps> แล้วคำว่า Felix ก็แปลว่าความสุข ชื่อน้อง Felix น่าจะรากศัพท์เดียวกันปะ เพราะว่า Felix มันก็รากมาจากภาษาละตินมันแปลว่าความสุขเหมือนกัน อิงจากตอนอ่านบทสัมภาษณ์น้องหลิกน้องหลิกบอกเอง <laughs> เฮียนจินคืออะไรเนี่ย ที่ปากเนี่ย โอ้ อุ้ย makeup โอ้ยน้องหลิก makeup สวยมาก makeup น้องหลิกก็คือโอ้ยปากสวย พี่ชาน makeup ตาขาวข้างหนึ่งอะเนี่ยแล้วก็มีรอยแผลอะนึกถึงตอน Wolfgang ใช่ไหมตอน Wolfgang ไหมที่พี่ชานแต่งตาขาวข้างหนึ่งอะเนี่ย โอ้ยอนจินที่ปากคืออะไรเนี่ย เอาจริงๆไหมเห็นครั้งแรกอะคิดอย่างเดียวเลย ขนมติดปากกินเลอะเทอะ เราขอโทษ โอ้คอนแทคเลนส์ดีกันจังอะโอ้ยฟัน ฟันฮันจีชงช้ำขวบไม่เกินโหน้องลีกชันจินคืออะไรอะ glitter ติดปากงี้หรออ้ายเห็นไฟด้วยโอ้ยอันนี้น่ารัก ใครจิ้มแก้มพี่ชานอะใครใส่ถุงมือซิลีนแบรนด์เข้าอีกอะสิท่าโอ้ยเงี้น้องร้องไห้ <laughs> ใครใครใส่ถุงมือซิลีนยาฮยอนจินปะฮยอนจินเป็นคนจิ้มแก้มปะอันนี้เป็นฮยอนจินไหม
Feliz Navidad, Feliz Navidad.
อ่ะ Merry Christmas
I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.
โหแป๊บนึงหยุดก่อน Oh my god โอ้ยแล้วมันมีความแบบวิงวับอะดูดิแบบ makeup น้องหลีกอะสวยมากโหมีถักปงถักเปียใช่ไหมแล้วด้านหลังเขาเรียกว่าอะไรวะโบเก้เหรอไม่รู้เออคือด้านหลังก็มีความแบบวิงวับแล้วก็แบบเป่าอันเนี้ยก็จะมีความประกายแล้ว makeup น้องหลีก็ทำให้แบบมันสวยประกายแบบโอ้โหดูตาดูอะไรดิอู้โหตรงเนี้ยสวยทั้งภาพเลยเนี่ยโอ้ my god เอทำงานเสร็จแล้วใช่ป่ะเราอะ Merry Christmas นี่ว่าซานตาคลอสส่ง message มาใหม่ บอกให้ไปทำงานต่อ แล้วพวกนางมีความแบบแขวนอีพวงกุญแจไหมมันคือพวงกุญแจไหมไอตัวสึกจูที่ไซส์เล็กๆอะทุกคนขายของมากค่ะ รอบสุดท้ายจะอ่านความหมายเพลง beat มันมีความแบบ ไม่เพลงมันมีความกวนโอยมันเหมือนเพลงปั่นอะเพลงมันมีความปั่นอะมันไม่เห็นมันจะมีอะไรพิเศษตรงไหนเลยทำไมถึงเฝ้ารอกันขนาดนั้นน่ะหล่อมากขโมยของ
Jingle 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 all the way.
โอ้ย เสียงน้องหลิก
You got me spinning 빙글 빙 글 빙 글 돌겠네.
คือมันทำให้แบบ ไว้มันแบบ
빙 판 위 크리스마스
ขอ rerun ทีไม่ไหวอีตรงนี้คือแบบมองหลายอย่างมาก อ่าน้อง น้องอินแรปเออมีแต่จะหนาวขึ้น หัวใจร้อนรุ่มแทนไม้ฟืนโอ้โหรอยยิ้มน้องจองอินยางจองอินคะต่อค่ะ โอ้ my god พระถนนลื่นรถเลยติดกว่าเดิมอีก thank you นะเจ้าฤดูหนาว ขอบคุณที่รถติดเหรอ หล่อจังว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยหล่อทุกการกระทำและท่วงท่า หล่อทุกการเคลื่อนไหว โอ้อันนี้ก็หล่อ ลมหายใจออกมาเป็นไอจมูกแดงแจ๋ใช่ทุกคน makeup คือแบบแก้มแดงจมูกแดงแบบหนาว จะร้อนก็แค่ตรงที่สวมทับกันหลายชั้น เออ ก็ร้อนแค่อีตรงที่ใส่เสื้อหลายๆชั้นนะที่เหลือก็หนาวฮ่าจิ้ว <laughs> โอ้เอ็นดูน้องลิงแบบดูหนาวมากจริงๆ เขินอะไรกัน หูแดงจนแสบร้อนเลย อุ๊ย เออ แล้วช็อตโอ้โห อย่างงามส่วนชามีมาก็คือไม่ ฉันจะซีน อู้แต่ชามีก็หล่อเอออ่ะอ่ะดูต่อ
Thank you 다 겨울아 입김이 나오고 빨개진 코 겹겹이 껴입은 옷 만 덮고 뭐가 부끄럽어 에이 귀 따갑도록 빨개졌네.
ฮัจจิ้ว
보시하시는 무슨 눈에 김 꼈다. 나는 quality good 필터. Oh 피해가 피해가 폭설 맞아 패딩을 짜내면 no 리트.
โอ้โห
추우 면 춥다고 붙 는 쟤네 때문에 눈꼴도 연락은 안 통하는.
ห้าลิตร ตอนนี้ตอนนี้เจ้าพวกที่บอกหนาวและตัวติดกันก็ขวางตานักล่ะ มันคือท่อนพานใช่ไหมมันคือท่อนพานแบบ ก็หนาวไงแล้วแบบคนมีคู่คนมีแฟนแบบ ช่วงคริสต์มาสก็จะออกไปแบบเออออกไปดงไปเดทเดินด้วยกันสองคนพอหนาวก็แบบเออตัวแนบชิดกิดกันเออกอดกันแล้วแบบคนคนโสดอย่างเราก็จะแบบพานไงแบบโอ๊ยเกะกะสายตาจะตัวติดกันอะไรนักหนาอะไรแบบนี้
쟤네 때문에 눈꼴도 연락은 안 통 안 오고 대띠.
นี่ไงสายเข้าสักสายยังไม่มีเด้งมาแต่ข้อความอีเวนต์เกลียนหมดอ่ะ <laughs> สายจากสาวไม่มีเลยมีแต่สายงานสายข้อความตามนู่นตามนี่ ชอบความ
같이 발 굴
ซานตาคลอสออกมาจากซิงล้างจาน
위 로 올라가
ไม่เธอบอกว่าเดินย่องด้วยปลายเท้าขึ้นไปบนปล่องไฟเธอออกมาจากซิงล้างจานน้องคนนี้เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง High Class
하나 둘 셋.
ขอดูฉากตกใจไหมอู้ดูได้ที่เราตกใจลิโด
하나 둘 셋. 안녕하세요, Stray Kids입니다.
ชอบเปียตรงนี้ของน้องลิดจังหน้าทุกคนแบบเอออีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะลองหาดูว่ามันซ่อนความแบบ story อะไรซ่อนแบบต้องวิเคราะห์อะไรบ้างใน Twitter น่าจะมีคนตีความแบบเมามันดิฉันเห็นแค่นี้ค่ะ <sighs> Stray Kids อะทำเพลงแบบเพลงแบบ Stray Kids จริงๆอะคือคนอื่นว่าไงไม่รู้แต่คือเนี่ยชอบมันมีเพลงมันดูปั่นดีอะมันดูกวนดีแล้วมีความย้อนแย้งกับแบบบรรยากาศไงคือเพลงคริสต์มาสต้องแบบเฮ้ยเป็นบรรยากาศแบบมีความทรงความสุขความหวานนู่นนี่นั่น Stray Kids ก็คือทำเพลงออกมาแบบกวนๆแบบก็แค่วัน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 หนึ่งที่แบบก็หิมะตกแต่เดี๋ยวเหยียบๆมันก็ดำอากาศก็หนาวจมูกก็แดงแจ๋เนี่ยร้องเพลงแรปโอ้เจ็บคอหมดแล้วแล้วมันก็เป็นวันที่แบบไหน colorful ยังไงก็ไม่เห็นจะมีสีสันอะไรซะหน่อยเออแต่ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ <laughs> อย่างเงี้ยคือแบบเออกวนดีอะฉันชอบอะเป็นเพลงที่แบบอยากโยกชอบ <laughs> ชอบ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 เดี๋ยวรอฟังเพลงในอัลบั้มต่อไปด้วยมีอีกสามเพลงยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเออทำไมคือภาษา Thai ภาษาอังกฤษปนกันมาก Winter Falls แล้วก็ Domino English Version เออชอบที่เล่นตรงที่ Felix เป็นคนร้อง Feliz Navidad คนแรกใช่ไหมซึ่ง Felix อะชื่อ Felix F E L I X อะมันเป็นรากมาจากภาษาละตินแปลว่าความสุขแล้ว Feliz ก็แปลว่าความสุขในภาษาสเปนปะคือแบบโอ้ยชอบจะรอ Winter Falls ซึ่งเป็นไตเติ้ลอีกหนึ่งเพลงใน Season Song ครั้งนี้จากทั้งหมดสี่เพลงคือแบบ พรุ่งนี้ก็จะมีอีก เอ็ม วี พรุ่งนี้ดิฉันสอบด้วยนะคะ ก็คือสอบเสร็จ ไม่สอบเสร็จสี่โมงเย็นด้วย โอ้ my god สอบเสร็จปุ๊บดู เอ็ม วี ต่อเลย โอเค บ๊ายบาย แต่สงสัยอย่างหนึ่ง เนื้อเพลงมัน feel แบบ ก็คริสต์มาสก็วันวันหนึ่งอะวันธรรมดาวันหนึ่งจะตื่นเต้นอะไรนักหนา เออ member คนที่ชื่อว่าฮวังยอนจินตอนอ่านเนื้อเพลงมีน้ำตาตกในบ้างไหมคะ รายนั้นคือตื่นเต้นคริสต์มาสล่วงหน้าก่อนเป็นเดือนเลยนะคะ